รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองนะคะ พร้อมให้ท่านได้จับจองครอบครองไปใช้เดินทางกันได้สบายนะคะ รถเก๋งปี 05 ค่ะ รถ Honda Jazz นะคะ Jazz 5 ประตูรุ่นยอดนิยมค่ะ ราคา 49,000 บาทนะคะ เล่มครบค่ะ เอกสารพร้อมนะคะ แต่คันนี้เหมาะสำหรับคนหาใช้งานนะคะ ไม่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เพราะว่ารถเปลี่ยนเครื่องมาค่ะ สีใหม่นะคะ ขับได้ปกติค่ะตามสภาพนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะทุกท่าน รถอยู่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ 49,000 บาทตามสภาพนะคะ ดูรูปกันก่อน ถ้าถูกใจก็ติดต่อนัดดูรถกันนะคะ โทรนัดล่วงหน้าค่ะ ไปดูเองนะคะ ไปตรวจสอบสภาพรถให้ชัดเจนและพึงพอใจด้วยตนเองค่ะ แอดมินแนะนำกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ มาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า กดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ